เจิงจื้อเหว่ยนักแสดงและผู้กำกับชื่อดังของฮ่องกงตกเป็นข่าวฉาวอีกครั้งหลังมีคลิปที่เจ้าตัวร่วมอวยพรวันเกิดให้ลูกชายหัวหน้าแก๊งตระกูลโกกั้งที่กำลังเป็นข่าวครึกโครมในพม่าออกมา กำลังเป็นที่วิจารณ์อย่างหนักในสังคมออนไลน์แดนมังกรอยู่ในตอนนี้สำหรับคลิปที่คนบันเทิงจีนยุค 90 หลายคนได้ร่วมอวยพรวันเกิดให้กับไป๋อิงชางลูกชายของไป๋โซ่วเซิงซึ่งเป็นหนึ่งใน 4 ตระกูลใหญ่ของแก๊งโกกั้งที่ทำธุรกิจผิดกฎหมายในพม่าทั้งค้ามนุษย์ เว็บพนัน แก๊งคอลเซ็นเตอร์กระทั่งถูกทางการจีนหมายหัวกลายเป็นข่าวใหญ่ที่อื้อฉาวอยู่ในตอนนี้โดยในบรรดาคนบันเทิงหลายคนคนที่ถูกจับตามากที่สุดก็เห็นจะเป็นเจิงจื้อเหว่ยหรือที่หลายคนเรียกว่าพี่เตี้ยที่ได้ชื่อว่าเป็นขาใหญ่คนหนึ่งของวงการจากหลายข่าวฉาวในอดีตทั้งนี้หลังคลิปถูกเผยแพร่ออกมาจนกลายเป็นที่พูดถึงหนึ่งในคนบันเทิงที่ปรากฏตัวในคลิปอย่างชาลีเฉาดาราตัวประกอบที่หลายคนคุ้นหน้าก็ได้ออกมาชี้แจงโดยระบุว่าเขาได้รับการว่าจ้างให้ถ่ายทำคลิปอวยพรวันเกิดล่วงหน้าโดยที่เขาก็ไม่ได้รู้จักกับอีกฝ่ายซึ่งในตอนแรกนั้นเขาเองลังเลที่จะทำแต่ผู้จัดการส่วนตัวได้บอกว่ามีคนดังหลายคนบันทึกไว้ด้วยเขาจึงตกลงพร้อมกันนี้เจ้าตัวก็ได้เอ่ยปากขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นซึ่งดูเหมือนหลายคนจะเข้าใจเป็นอย่างดีและเชื่อว่าที่เจ้าตัวทำไปนั้นก็เพราะเรื่องเงินจริงๆสำหรับที่จีนนั้นถือเป็นเรื่องปกติที่ดาราคนดังจะได้รับการว่าจ้างให้มีการถ่าย VCR อวยพรวันเกิดหรืองานแต่งงานให้กับคนรวยหรือมีชื่อเสียงซึ่งได้รับความนิยมมากเมื่อหลายปีก่อนนอกจากชาลีเฉาแล้วทางด้านของเจิงจื้อเหว่ยเองก็ได้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้เช่นกัน โดยเจ้าตัวเผยว่าตนเองไม่ได้รู้จักกับลูกชายหัวหน้าแก๊งที่ว่าเลยแต่ถูกขอร้องจากเพื่อนชาวจีนแผ่นดินใหญ่ให้ถ่ายคลิปอวยพรวันเกิดให้ซึ่งจากนี้ไปตนคงจะไม่อวยพรวันเกิดให้กับคนที่ไม่รู้จักอีกแล้ว อย่างไรก็ตามคำชี้แจงของพี่เตี้ยที่ว่ากลับดูเหมือนจะมีหลายคนไม่เชื่อสักเท่าไหร่เพราะส่วนใหญ่ต่างก็มองว่าคนที่มีชื่อเสียงระดับเขานั้นคงไม่ทำอะไรแบบนี้เพียงเพื่อแลกกับเงินเล็กน้อยอย่างแน่นอนขณะที่สื่อของฮ่องกงเองก็ยังรายงานข่าวถึงขนาดทำนองที่ว่าเขาอาจจะมีส่วนได้ส่วนเสียในกลุ่มฉ้อโกงทางอิเล็กทรอนิกส์กันเลยทีเดียวเรียกว่าสุดท้ายเรื่องนี้จะจริงหรือไม่จริงอย่างไรแต่ตอนนี้ภาพลักษณ์ของเจ้าตัวที่แย่อยู่แล้วก็ยิ่งดูแย่หนักกว่าเดิมเข้าไปอีกเป็นที่เรียบร้อย